สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับวันนี้เกอร์มาพรีวิวก่อนเกมครับในศึก SV League ของญี่ปุ่นนะครับแน่นอนว่าในวันพรุ่งนี้นะครับวันเสาร์จะมีการแข่งขันกันหลากหลายคู่เลยทีเดียวครับและแน่นอนครับส่วนใหญ่จะแข่งเวลาตรงกันนะครับทำให้พรุ่งนี้ในโอเกอร์ในการไลฟ์สดเนี่ยก็อาจจะขึ้นนะครับหลายคู่ให้เพื่อนๆได้รับชม live score กันแบบว่าหลายๆคู่กันไปเลยทีเดียวนะครับพรุ่งนี้ก็เรียกว่าอาจจะมึนๆหัวนิดนึงยังไงก็เข้ามาร่วมเชียร์ร่วมเป็นกำลังใจให้กันได้นะครับรวมถึงใครจะเจอกับใครเวลาไหนวันนี้โอเกอร์เอาตารางมาฝากเพื่อนๆครับรวมถึงพรีวิวก่อนเกมด้วยครับว่าจะเป็นอย่างไรในแต่ละคู่นะครับวันนี้เกอร์จัดหนักจัดเต็มให้นะครับและเพื่อเป็นการเสียเวลาเราไปรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับแน่นอนครับว่าวันนี้เกอร์มาบอกตารางการแข่งขันนะครับว่าพรุ่งนี้นะครับจะมีการแข่งขันคู่ใดบ้างในศึก SV League ของญี่ปุ่นนะครับแน่นอนว่าก็มีหลากหลายคู่และมีคู่บิ๊กแมตช์ที่พวกเราจะพลาดไม่ได้ด้วยนะครับเอาไล่เรียงกันไปเลยนะครับคู่แรกครับฮิเมจิครับจะเจอกับทางด้านของโอซาก้ามาเวลัสนะครับหรือก็คือ JT มาเวลัสที่เรารู้จักกันนั่นแหละครับจะเริ่มแข่งขันนะครับเวลา 11:05 น.โดยประมาณนะครับแน่นอนว่าคู่นี้เนี่ยถือว่าเป็นคู่ที่โอ๊กมองว่าถือว่าเป็นบิ๊กแมตช์นะครับของอาทิตย์นี้ของสัปดาห์นี้เลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าทั้ง2ทีมเนี่ยค่อนข้างที่จะขับเคี่ยวกันพอสมควรเลยนะครับในเรื่องของตารางคะแนนนะครับณตอนนี้นะครับโอซาก้านะครับอยู่อันดับที่2นะครับส่วนทางด้านของฮิเมจิเนี่ยอยู่อันดับที่4นะครับแน่นอนว่าชัยชนะในเกมวันนี้ในสัปดาห์นี้ถ้าทีมไหนสามารถเก็บชัยชนะไปได้เหนือกว่าสมมติฮิเมจิชนะ 2-0 เนี่ยโอกว่าพวกเขาก็ทะยานแซงโอซาก้าเลยนะครับเพราะฉะนั้นครับแน่นอนว่าเกมมันก็จะสำคัญแล้วก็เป็นคู่บิ๊กแมตช์นะครับฮิเมจิครับ5นัดหลังสุดที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกว่าผลงานยอดเยี่ยมเลยนะครับสำหรับฮิเมจินะลงแข่ง5นัดเนี่ยแพ้ไปเพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นนะครับนั่นก็คือการแพ้เดนโซไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับแต่ว่าฮิเมจิก็สามารถเอาคืนได้ในอีกวันหนึ่งนั่นคือวันอาทิตย์นั่นเองนะครับก็ทำให้แข่ง 5 นัดเนี่ยครับทางฝั่งของฮิเมจิเนี่ยชนะไป4และแพ้เพียงแค่1นะครับส่วนทางฝั่งของโอซาก้านะครับพวกเขาแข่ง 5 นัดแพ้ไป 2 ชนะไป3นะครับแต่เกมที่แพ้เนี่ยก็เข้าใจได้เพื่อนๆพวกเขาพ่ายแพ้ให้กับเดนโซทีมที่เป็นจ่าฝูงไปนะครับก็2แมตช์นะครับส่วนแมตช์ที่เหลือเนี่ยเจอทีมที่ต้องบอกว่าอยู่ในระดับที่ JT เหนือกว่าโอซาก้าเหนือกว่าเนี่ยพวกเขาก็เก็บมาหมดเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นครับการเจอกันระหว่างฮิเมจิกับโอซาก้าหรือ JT เนี่ยโอ๊กมองว่า เป็นคู่บิ๊กแมตช์จริงๆนะครับเพราะว่ามันก็เป็นในเรื่องของ ความมั่นอกมั่นใจด้วยครับเพราะว่าต้องยอมรับกันว่า2ทีมนี้มีโอกาสที่จะเข้าไปในรอบ8แล้วก็จะมีโอกาสที่ไปเจอกันในรอบลึกๆอย่างแน่นอนดีไม่ดีเนี่ยมีโอกาสจะไปเจอกันในรอบชิงด้วยนะครับเพราะฉะนั้นครับการเจอกัน ณทัวร์นาเมนต์ตรงนี้เนี่ยโอ๊กมองว่ามันเป็นอะไรที่จะเป็นการข่มขวัญคู่ต่อสู้ไปในทีด้วยนะครับว่าจะสามารถเก็บชัยชนะได้หรือไม่ครับมันเป็นในเรื่องของจิตวิทยาแล้วมันก็เป็นในเรื่องของการวัดกึ๋นของโค้ชด้วยว่าใครจะแก้เกมได้ดีกว่ากันนะครับทางฝั่งของฮิเมจิของเราครับแน่นอนว่าก็อุดมไปด้วยนักกีฬาที่ต้องบอกว่าคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีแล้วก็มีคุณภาพสูงเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นบุบิมชัชชุอรโมกศรีของเรานะครับก็ดีกรีทีมชาติไทยของเราอยู่แล้วนะครับอิโนเวะครับแน่นอนครับดีกรีหัวเสาทีมชาติญี่ปุ่นนะครับรวมถึงไอริมิยาเบะรวมถึงทานากะคนอื่นๆอีกมากมายครับที่พวกเราคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีแล้วก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับแน่นอนว่าการเจอโอซาก้าครับไม่ใช่เรื่องง่ายๆครับเพราะว่าโอซาก้าตอนนี้นะครับก็มีฟานเฮเก้นะครับเป็นคนที่ทำคะแนนได้มากที่สุดในทีมนะครับซึ่งฟานเฮเก้เนี่ยทำไป146 แต้มนะครับก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ต้องบอกว่าประมาทไม่ได้อย่างแน่นอนนะครับส่วนคนที่ทำคะแนนรองลงมานะครับทางฝั่งของโอซาก้านะครับก็จะเป็นทางด้านของไฮยาชินะครับไฮยาชิก็ทำไป 99 แต้มนะครับทำไป 99 แต้มนะก็ถือว่าทางฝั่งโอซาก้าเนี่ยเขาก็จะมีหัวหอกหลักๆเนี่ยก็จะเป็นทางด้านฟานเฮเก้นะครับของเขานะส่วนทางฝั่งของฮิเมจิของเรานะครับแน่นอนครับคนที่ทำคะแนนได้มากที่สุดเนี่ยเป็นอิโนอุเอะนะครับเพื่อนๆ165 คะแนนนะครับก็ถือว่าทำคะแนนได้เยอะพอสมควรนะครับแล้วก็เป็นอันดับ4นะครับของทั้งลีกเลยนะครับก็ถือว่าทำได้ดีนะสำหรับอาริสะอิโนอุเอะนะครับส่วนรองลงมาครับเป็นบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีของเราครับ156 แต้มครับแน่นอนว่าบุ๋มบิ๋มของเราก็ยังอยู่ในเส้นทางครับในการลุ้นผู้เล่นที่ทำคะแนนได้1ใน 5 1 ใน 3 อะไรแบบนี้ยังคงลุ้นได้แบบสบายๆอยู่แล้วนะครับก็ถือว่าทางฝั่งของฮิเมจิเนี่ยน่าสนใจพอสมควรนะครับเพราะว่าท็อป 10 มีผู้เล่นติดถึง 2 คนนะครับในการทำ Best Scorer นะครับก็อิโนเอะ165 บุ๋มบิ๋มเนี่ย156 นะครับก็แน่นอนครับเป็นการเจอกันที่โอ๊กมองว่าเหมาะเจาะนะถูกที่ถูกเวลาพอสมควรนะครับเพราะว่าทางฝั่งของโอซาก้าเนี่ยโอ๊กมองว่าพวกเขาแพ้เดนโซมา2เกมเนี่ยเขาพร้อมที่จะเจอกับฮิเมจิแล้วนะครับส่วนฮิเมจิครับตอนนี้เอาจริงๆก็ไม่ได้กลัวใครนะเพราะว่าแพ้เดนโซในเกมวันเสาร์อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยวันอาทิตย์ก็สามารถกลับมาชนะได้นะครับเพราะฉะนั้นโอ๊กมองว่าฮิเมจิตอนนี้ก็ไม่กลัวใครเหมือนกันโอซาก้าก็ไม่กลัวใครนะครับในเรื่องของชื่อชั้นโอ๊กว่าฟัดกันได้พอฟัดพอเหวี่ยงพอสมควรเลยนะครับก็จะเป็นเวลา 11:05 น.โดยประมาณนะครับก็มาร่วมเชียร์ฮิเมจิกันได้นะครับดูไปและไปไบโอเกอร์เนี่ยก็จะเข้ารายการสักประมาณ 10:40 เรามาพูดคุยในเรื่องสถิติกันอีกสักครั้งหนึ่งก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็ไปร่วมเชียร์ร่วมเป็นกำลังใจให้กันนะครับและแน่นอนครับคู่อื่นนะครับในเวลา 11:05 น.เนี่ยก็จะมีทางด้านฮิตาชิเจอกับเดนโซนะคู่นี้จริงๆเนี่ยก็น่าสนใจนะครับเพียงแต่ว่าคู่นี้ไม่มีนักกีฬาไทยนะครับแอดก็ขออนุญาตอาจจะนะครับไปดูไป live score ในคู่อื่นนะครับส่วนคู่นี้ถ้าเพื่อนๆถามมาเดี๋ยวแอดก็จะบอกปากเปล่าให้นะครับส่วนทางด้านของเวลาเที่ยงครับก็มีการแข่งขันกันด้วยกัน4คู่เลยนะครับก็มีฮิซามิสึสปริงครับเจอกับโอกายาม่าซีเกา NEC Red Rocket ครับทีมของหนูเพียวครับจะเจอกับ PFU Blue Cat ครับอันนี้ต้องดูเพื่อนๆเพราะว่าเป็นการเจอกันระหว่างทีมที่มีนักกีฬาไทยเนี่ย3คนเลยนะคือ PFU ก็มีนุกนิกกับแนนส่วน NEC เนี่ยครับก็มีหนูเพียวนั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนว่าเดี๋ยวเราไปแตะๆในเรื่องของ สถิติ 5 นัดหลังสุดกันสักนิดนึงนะครับ NEC Red Rocket ครับ 5 นัดหลังสุดดูจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับก็คือชนะมา 2 แพ้ไป 3 นะครับจากการแพ้ทางด้านของคาริยะนะครับแล้วก็แพ้ทางด้านไซมิสปริงไป 2 นัดเลยนะครับติดต่อกันนะรวมทั้งหมดเนี่ยก็เท่ากับ NEC เนี่ยแพ้ไป 3 นัดติดต่อกันนะครับเกมนัดนี้เจอ PFU เนี่ยอุกว่าสถานการณ์ค่อนข้างหลังพิงฝาพอสมควรนะ NEC เนี่ยต้องชนะเพื่อกู้ศรัทธาของแฟนวอลเลย์บอลกลับมานะครับส่วน PFU แค่ครับ5 นัดหลังสุดนะครับก็ผลงานค่อนข้างดีเลยชนะไป 3 แล้วก็แพ้ไป 2 นะครับตรงนี้ก็เป็นอะไรที่ฟอร์มสวยสดงดงามนะการเข้ามาของแนนนะครับทำให้ PFU เนี่ยหน้าบล็อกแข็งแรงมากครับแล้วแนนกับนุกนิกเนี่ยเท่ากับสกอร์จริงๆนะครับถ้าได้เล่นร่วมกันนะครับแล้วก็มีการได้ VOM ไปในสัปดาห์ที่แล้วได้คู่กันด้วยนะครับเพราะฉะนั้นคู่หูคู่นี้อกมองว่า NEC ประมาทไม่ได้เป็นอีกคู่หนึ่งที่น่าสนใจครับ PFU กับทางด้านของ NEC Red Rocket นะครับก็เป็นอีกคู่หนึ่งที่โอ๊คก็ไม่รู้จะเชียร์ใครเพื่อนๆมันเชียร์ไม่ถูกจริงๆเพราะว่ารักทั้งคู่นะครับ ส่วนคู่อื่นครับอย่างคาริยะเจอกับคุโรเบะนะครับผมมองว่าคาริยะมีโอกาสชนะได้นะคุโรเบะก็เพิ่งแพ้อารันมาเร่มานะครับ2นัดนะซึ่งผมมองว่าคาริยะดูดีกว่าในเรื่องของตัวผู้เล่นแล้วก็ในเรื่องของแท็กติกวิธีการเล่นนะครับส่วนอีกคู่หนึ่งครับเป็นโทเลเจอกับกุนมะครับก็น่าสนใจนะครับทีมของน้องไก่นะครับจะเจอกับโทเลก็รอลุ้นครับให้กุนมะเก็บชัยชนะนัดแรกให้ได้นะครับแล้วก็ถัดมาบ่ายโมง 5 นาทีเลยครับเป็นการเจอกันนะครับระหว่างอารันมาเร่กับไซตามะครับทีมของยูฟ่าเนี่ยอารันมาเร่เพิ่งเก็บชัยชนะมานะครับ2นัดจากการชนะคุโรเบะนะครับโอ้โหแต่ว่าโอ๊คคิดว่าเกมนี้ไม่ใช่งานง่ายของทางด้านไซตามะนะครับเดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของสถิติ5นัดหลังสุดกันสักนิดนึงซึ่งไซตามะเนี่ย5นัดหลังสุดเนี่ยชนะไป4แพ้เป็นแค่1นะครับแล้วเกมที่แพ้เนี่ยก็แพ้อิซามิสึสปริงซึ่งเข้าใจได้นะครับส่วนทางด้านของอารันมาเร่ของยูฟ่าเนี่ย5นัดหลังสุดก็ชนะไป2แล้วก็แพ้ไป3นะครับซึ่งโอ๊คมองว่าเกมเนี้ย เราเชียร์อารามาเร่เต็มที่อยู่แล้วเพื่อนๆแต่การเจอไซตามะไม่ใช่งานง่ายๆเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราลุ้นเซตไปก่อนถ้าได้เซต1มาแล้วเซต2มาแล้วเดี๋ยวจะชนะหรือไม่ชนะเนี่ยเดี๋ยวเรามาว่ากันนะครับสำหรับทางด้านของอารันมาเร่นะครับเพื่อนๆอ่ะก็คงจะประมาณนี้แล้วกันนะครับกับการพรีวิวก่อนเกมนะครับซึ่งก็มีหลากหลายคู่เลยทีเดียวเดี๋ยวเรามารอลุ้นรอเชียร์กันนะครับเพื่อนๆพรุ่งนี้ก็เดี๋ยวเกอร์เข้ารายการสักประมาณ 10:40 ก็ลากกันไปยาวๆเลยครับเพื่อนๆจนถึงคู่ทางด้านของอารันมาเล่นะแล้วมันก็จะมีช่วงคาบเกี่ยวกับวอลเลย์บอลเกาหลีด้วยที่น้องสองก็จะลงเล่นด้วยนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาว่ากันว่าจะเป็นอย่างไรแต่ว่าวอลเลย์บอลญี่ปุ่นประมาณนี้นะครับเพื่อนๆวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเจอกันนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับเจอกันครับบ๊ายบายสวัสดีครับ